สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนูสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้3ต่อเนื่องจาก ช่อง Channel ของเรานะครับครบรอบ8ปีนะครับในเดือนนี้ก็เลย ฉลองนะครับ5วันนะครับให้3ต่อนะครับปกติ2ต่อเนาะรอบนี้3ต่อตั้งแต่วันที่21นะครับ พฤศจิกายนถึงวันที่25พฤศจิกายนวันที่25พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับอัลลาอดีมาทำค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อ3ต่อครับขออภัย3ต่อเนาะคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 หรือเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่ EP นี้เป็น EP ที่2ครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ3ดวงที่ย้ายไปแล้วแล้วก็อีก3ดวงที่เหลือใน EP นี้นะครับ ก็จะได้ครบถ้วน6ดวงเนาะติดตามกันทั้ง2 EP เลยครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาธนูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาที่จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้มีดาวชุมนุมกันใน ราศีเกิดลัคนากำเนิดครับในเดือนนี้นั่นเองเรามาเริ่มต้นกันที่อันดับแรกคือดาว ศุกร์ก่อนละกันเพราะดาวประจำตัวจะเข้าร่วมเนาะในเดือนนี้แต่ว่า ผมกลัวกระโดดไปกระโดดมามันจะลืมนะครับเรียงตามลำดับดีกว่าเนาะเราเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดวงแรกครับในการย้ายราศีใน EP ที่2ดวงแรกใน EP ที่2นะครับในเดือนธันวาคมเข้าสู่ราศีธนูวันที่22ธันวาคม68พัก เสิร์ชสิพักอะไรเสิร์ชนะครับดาวศุกร์เสิร์ชจากราศี พิจิกเข้าสู่ราศีธนู เป็นไรก็ไม่รู้ วันนี้มันรู้สึกแบบติดติดขัดขัดพูดแบบคือมัน ขนาดในปากมันไวกว่าความคิดนะครับผมเป็นคนแบบนี้นะผมเป็นคนที่ปากไวกว่าความคิดในโหราศาสตร์ดูได้เลยครับใครที่เป็นคนปากไวกว่าความคิดหรือคนคิดไวกว่าปากหมายถึงว่าคิดก่อนค่อยพูดอะแต่ผมเป็นคนที่ปากไวกว่าความคิดคือคิดถามว่าคิดไหมคิดนะแต่คิดได้ทีหลังพูดก่อนพูดไปแล้วมันไม่ใช่ก็ขอโทษครับแล้วก็พูดใหม่คือมันจะชอบเป็นแบบเนี้ยคือไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีมันก็พูดออกมาหรือบางทีเราว่าจะพูดอันนึงแต่มันพูดไปอีกอันนึงอย่างเงี้ยก็มีก็เราก็ไม่รู้ตัวมันก็พูดออกไปแล้วอะมันและอีกอย่างหนึ่งช่องเราไม่มีการตัด ตัดคลิปมาเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องอาจจะผิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องขออภัยณที่นี้ด้วยนิสัยของตัวเองมันเป็นแบบนี้นะครับมันพยายามแก้นะแต่แก้ไม่ได้คือมันก็ดีขึ้นนะแต่มันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีนะครับคือบางทีด้วยการกำจัดเวลาผมอาจจะชอบรนตอนที่ว่าเวลามันจำกัด มันทำอะไรไม่ทันมันไม่รู้เรื่องมันเหมือนกับ ข้างในบริหารเวลากลัวไม่ทันอย่างเงี้ยครับแล้วไม่มีการตัดคลิปด้วยมันก็เลยสดทั้งหมดเลยก็เลยเอาเป็นว่า มันก็ โปะโปะโกโกะไปอย่างนั้นนะครับยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะ ก็เอาเป็นว่า อย่าถือสาแล้วกันนะครับเอาโอเคเรามาดูกันต่อที่ดาวศุกร์ใช่ไหมครับเข้าสู่จากเรือนวินาศเนี่ยเข้าสู่เรือนตนุนะครับไปทับลัคน์ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวศุกร์เป็นมหาจักรเดี๋ยวผมจะชี้แจงอย่างนี้ดูฟรีให้เลยแต่ว่าต้องเป็นคนดูดวงเป็นก่อนนะ วิธีดูอันดับแรก การส่งเสริมดวงชะตาจะมี2อย่างก็คืออุดกับเกษตรตำแหน่งมาตรฐานนะครับตำแหน่งมาตรฐานเป็นอุดกับเกษตรเนี่ยหมายถึงการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น กับราชาโชคเป็นตัวพิเศษราชาโชคก็คือตัวเสริมเหมือนกันให้ดีขึ้นและเป็นตัวแก้ด้วยหมายความว่าดวงเนี่ยร้ายหมดเลย ดูตรงไหนก็ร้ายตรงนี้ก็ร้ายตรงนี้ก็ร้ายอย่างการงานการเงินความรักร้ายหมดเลยแต่มีราชาโชคอยู่ในดวงคนนี้ก็รอดได้โดยแบบบุดบิดอะไรเงี้ยคือแบบ รอดไปได้โดยวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้แต่คนที่มีดาวมหาจักรนะครับอันเนี้ยคือดวงแก้ไม่ใช่ดวงเสริมหมายความว่าอะไรหมายความว่า ดาวมหาจักรเนี่ยเขาก็จะเรียกชื่อนี้เรียกว่าลุยบัลลังก์เลือดหมายความว่ามันไม่ได้ง่ายมหาจักรคือการวิ่งเต้นนะครับแต่มันดีตรงที่ว่าดวงไม่เฉื่อยเขาดวงไม่เฉื่อยหมายความว่าพอมีปัญหาปุ๊บวิ่งเต้นแก้ไขวิ่งเต้นเอาตัวรอดวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มาซึ่ง สิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะทำนะครับแล้วแต่ดวงดาวสถิตว่ามันดาวดวงนั้นเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เป็นมหาจักรนะครับอ่ะเรามายกตัวอย่าง ดาวที่เสียจะมีอยู่ประมาณ3ดวงที่เป็นมหาจักรก็คือดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวเสาร์เสาร์เนี่ยได้ยากได้ช้าได้นานลำบากกว่าจะได้รอวัย เขาเรียกว่า วัยหลังเกษียณ หลังเกษียณถึงจะได้นะดาวเสาร์เป็นมหาจักรใครที่ได้ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอันนี้คือคนที่เกิดกลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนสิงหาเรียกว่า ผู้ที่มีดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะครับพวกนี้จะเป็นคนที่หยิ่งผยองที่สุดเลยเป็นคนที่แบบไม่สนใจไม่ เข้าได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นฉันจะทำด้วยตัวเองฉันจะพึ่งลำแข้งของตัวเองอันนี้คืออีโก้มากนะครับก็จะหมายถึงว่าดันทุลังเป็นคนดันทุลังดันทุลังทำทุกอย่างเพื่อให้มันประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนโดยจะไม่ไปง้อใครเลยนะครับไม่ขอความช่วยเหลือจากใครอันนี้คือทางด้านดีและด้านเสียเป็นแต่มันมองเป็นเสียเพราะว่าการวิ่งเต้นด้วยลำพังเนี่ยคือวิ่งเต้นไปหาผู้ใหญ่มันก็เหนื่อยละอันนี้วิ่งเต้น แล้วทำเองอ่ะมันเหนื่อยมากกว่าอันนี้จึงเรียกว่าเสียเพราะด้วยความมีอีโก้ด้วยความดื้อรั้นของตัวเองไม่ใช่หมายคือมานะทิฏฐิอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นในทางที่ดีนะครับจบทีนี้ต่อไปดาวอีกดวงหนึ่งที่เสียดวงสุดท้ายก็คือดาวศุกร์เป็นมหาจักรศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยอย่ามองว่าดีนะครับแต่มันดีตรงที่ว่ามันแก้หมายถึงว่ามันวิ่งเต้นแก้ไขอะไรแบบนี้คือเอาจริงเอาจังแต่มันไม่ดีตรงที่ว่าดาวศุกร์เป็นดาวการเงินพอมันเป็นมหาจักรมันหมายถึงคนเนี้ยเก็บเงินไม่คือเรียกว่าอะไร ใช้เงินไม่เป็นเรียกอย่างนี้แล้วกันเป็นคนใช้เงินไม่เป็น มีก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เก็บหอมรอมริบไม่เป็นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่จ่ายไม่ควรจ่ายได้มาก็ใช้ไม่เป็นอย่างเงี้ยจ่ายไม่เป็นก็เลยทำให้มันอาจจะมีการวุ่นวายเรื่องการเงินดังนั้นเนี่ยคนคนนี้อย่าไปจับเงินให้ใครเพราะตัวเองก็เอาไม่รอดนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า ไปเรียน take course สั้นๆนะครับไม่ต้องเรียนเยอะเรียน take course สั้นๆ เกี่ยวข้องกับการทำ money management หมายถึงการแก้ไขหรือการบริหารจัดการทางด้านการเงินอันเนี้ย เราเขาจะรอดเพราะว่าคนคนนี้ถ้ามีในดวงชะตานะเป็นคนที่นั่นแหละ คือระวังเรื่องการเงินมากที่สุดเพราะว่ามัน รับซ้ายจ่ายขวาประมาณนี้นะครับนี่คือข้อเสียของดาวศุกร์เป็นมหาจักรมาทับลักษณ์นะครับแต่ของเราอ่ะจะโดนแค่เดือนเดียวในทุกๆปีมีทุกปีนะครับแต่เดือนเดียวก็แปลว่าคนธนูอ่ะเดือนธันวาคมสิ้นปีโอ้จ่ายหนักจ่ายใหญ่จัดเต็มทุกอย่างคือแบบเงิน คือมันจัดสรรลำบากนะครับ บางคนจัดสรรเป็นในดวงชะตาดีดาวศุกร์แต่ดันมาเป็นมหาจักรตอนนี้ก็ ตอนที่เป็นธันวาคมทุกคนนะเนาะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้นะครับทีนี้ดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะกับเรือนอริแปลว่าระวังเรื่องหนี้สินนะครับลาภะคือได้โชคได้ลาภจากการกู้ยืมก็แปลว่ามันจะง่ายเกี่ยวข้องกับการเงินอีกแล้วนะครับ ก็คือระมัดระวังเรื่องหนี้สินเพราะมันมาได้ง่ายแล้วก็จ่ายออกไปง่ายเพราะความอยากได้ของเราเราก็จะบริหารไม่เป็นอีกนะครับก็ไปเป็นหนี้เป็นสินได้อะไรลักษณะนี้แต่มันมีโชคก็เข้าข้างด้วยไปเป็นหนี้เป็นสินได้ง่ายอีกนะครับก็ระมัดระวังเนาะต่อไปดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่23ธันวาคม68ลืมบอกไปว่าดาวศุกร์อยู่ประมาณ1เดือนนะครับนับแต่วันที่2ธันวาไปดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีมิถุนถอยหลังนะ23ธันวาคม68พักนี่พักก็คือถอยจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนปัตตนิโอเคหายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะครับชั่วคราวเดี๋ยวเขาจะกลับมาในเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งในกลางปีหน้าคือ ประมาณกลางปี69นะครับแต่ยังไม่บอกว่าวันไหนเพราะยังไม่ทราบที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังไปปุ๊บเนี่ยจะติดขัดล่าช้ารอคอยแต่ก็จะดีเพราะว่าอยู่ในเรือนเกณฑ์ลัคนาหมายความว่ามันดีแหละแต่มันอาจจะยังไม่ได้ดีเต็มร้อยผลอาจจะยังไม่มาเพราะต้องติดขัดล่าช้ารอคอยจำไว้นะครับได้แต่ต้องติดขัดล่าช้ารอคอยมันยังไม่ได้ตอนนี้ แต่มันก็ได้ในอนาคตนะครับแต่ไม่ใช่ว่าได้ตอนที่ตกมรณะนะได้ตอนเดินดีในราศีมิถุนนะครับเพราะว่ามันได้เกณฑ์ของดาวพฤหัสบดีที่เล็งลักนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิเนี่ยครับ มันก็จะเล็งกับดาว4ดวงอยู่ในเรือนธนูซึ่งเวลาพฤษฎีเล็งรักมันเป็นเรื่องที่ดีเหลือดาวพุธดวงเดียวยังไม่เข้ามานะเหลือ3ดวงอาทิตย์อังคารศุกร์เนี่ย ทีนี้เราเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุจำได้ไหมครับ ใครที่ฟังตั้งแต่เดือนที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วและเดือนที่แล้วอ่ะเราจะพูดถึงเกณฑ์อุบัติเหตุนะครับ อาทิตย์อังคารเนี่ยเจอกันวันตั้งแต่วันที่16ธันวาคมให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่จะเบาลงหลังจากวันที่22ธันวาคม68เพราะว่าดาวศุกร์โคจรเข้าไปจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือนตนุไปเจอดาวคู่มิตรอังคารศุกร์คู่มิตรนั่นเองแล้วยังอยู่ในเรือนตัวตนกับปัตตนิอันนี้ต้องระวังเรื่องของเรากับเพศตรงข้ามจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันคู่กรณีเกิดขึ้นในเรื่องของการปะทะกันชนก็คือเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่ชนกันแล้วก็จะมีเรื่องมีราวกัน2คือระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วนเพราะว่าปัตตนิเนี่ยแปลว่าหุ้นส่วนแล้วก็หมายถึงคู่ครองด้วยนะครับมันจะแตกหักแตกแยกกันถามว่าเลิกลากันได้เลยไหม มีสิทธิ์ครับเพราะว่าดาววินาศมาทับตัว อย่าลืมอย่าทำเป็นเล่นรอบนี้มันหนักกว่าที่คิดนะครับ คือดาวพฤษฎีเข้ามาเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างไหม ครอบครัว เป็นคนช่วยพันธุปัตตนิหมายถึงว่าครอบครัวถึงจะเอาอยู่ถึงจะเกี่ยวกันไว้ได้ให้เราสามารถแบบว่าอย่างน้อยมันก็รอดไปครั้งหนึ่งครั้งนี้รอดไปได้แต่ว่าก็ต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆถ้าครอบครัวก็ต่างคนต่างเฉยอันนี้ก็เรียบร้อยเลยครับคือเอาเป็นว่าผมพูดเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครตระหนกหรือกลัวนะครับแต่ให้พูดให้ตระหนักตระหนักหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีเกณฑ์ที่จะแตกหักเลิกลากันง่ายแต่เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของพฤติกรรมความรุนแรงและความร้อน ร้อนแรงร้อนรนของเราเพราะอังคารเนี่ยทับลักคือความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นดาวอาทิตย์ก็มาใจร้อนอีกนะครับเป็นดาวคู่ อุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลา อย่าว่าแต่เรื่องของแตกแยกกันเลยครับแตกคอกันเลยครับมันยังหมายถึงเนื้อตัวแตกแยกคือการผ่าตัดได้ด้วยจากอุบัติเหตุดังนั้นเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแรงในชีวิตของคุณในเดือนนี้ตามจริงอย่าตกใจมันมีทุกเดือนขอโทษมันมีทุกปี ปีละหนึ่งครั้งที่ดาวอาทิตย์อังคารมาเจอกันแล้วก็เล็งกันอีกรอบหนึ่งเป็น2รอบ ปีหนึ่งมี2รอบในเกณฑ์อุบัติเหตุแล้วก็เกณฑ์แตกหักทุกคนมีอยู่แล้วผ่านมาได้ตลอดแต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่ว่าชะล่าใจอย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อนอย่าร้อนแรงเร็วไม่งั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นเพราะจะกระทบกระทั่งกับคนอื่นรอบข้างและจะเสียความสัมพันธ์ relationship ที่อาจจะเป็น toxic ได้นะครับ มันเกิด toxic relationship แล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะแตกหักแตกแยกกันไปได้เลยเพราะว่ามีดาววินาศกุมนั่นเองครับโอเคต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวพุธเข้ามาในราศีธนูวันที่26ธันวาคม68มาชุมนุมกัน4ดวง ก็ดาวพุธมาเนี่ยมีทั้งด้านดีและด้านเสีย ด้านดีคือดาวพุธมันเป็นดาวสติพอมาเจอลัคปุ๊บก็หมายถึงสติมาละ แต่มันเป็นปรักดาวพุธเป็นปรักแปลว่ามันไม่ประติดประต่อดังนั้นจึงหมายความว่า เราอ่ะต้องพยายามพกสติไปด้วยคือหมายความว่าเราต้องมีสติในการขับรถแต่บางทีมันไม่มีหรอกครับวิธีการแก้คือย้ำเตือนตัวเองว่าสติต้องมีนะเพราะไม่งั้นมันก็จะเตลิดไงเพราะว่าดาวศุกร์ดาวพุธเป็นประหมายถึงมันมีบ้างไม่มีบ้างมันแล้วแต่สวิตช์นะครับสวิตช์มันรวนเนาะเดี๋ยวคือดาวพุธเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันอยู่ในตำแหน่งประด้วยก็คือความไม่มั่นคงไม่แน่นอนของดาวพุธเนี่ยก็คือสติมีบ้างไม่มีบ้างเข้าใจปะแล้วเราดันไปขับรถตอนที่ไม่มีสติตอนนั้นพอดีอ่ะพอดีดาวพุธมันว่างพอดี มันกำลังพักผ่อนอยู่พอดี สติไม่มาดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายดังนั้นเนี่ยพกสติไปด้วยเตือนย้ำตัวเองด้วยนะครับแล้วมันเล็งกระดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงความคิดการคือฉลาดในการคิดในการวิเคราะห์ดีดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเราประเมินคู่กรณีได้ดังนั้นเนี่ยก็ตั้งสติดีๆแล้วคุณจะชนะนะครับ และคุณจะสามารถ เอาตัวรอดจากเหตุการณ์ร้ายๆนั้นได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคืออาทิตย์เล็งพฤหัสบดีเนี่ยดีในรอบ12ปีซึ่งอยู่ในเกณฑ์ลัคนาทั้งคู่ด้วยแปลว่ามีดีกึ่งเสียเป็นทุกขลาภดีก็ดีใจหายแต่ร้ายก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บตัว แล้วก็รถเสียรถพังได้นะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นอกจากนี้อาจจะไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแต่หมายถึง ระมัดระวังเรื่องของพวกของมีคมบาดแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการสะดุดล้มหกล้มใดๆมือไม้ขาแขนไปฟาดกับอะไรสักอย่างก็อาจจะฟกช้ำดำเขียวได้อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่แล้วก็หมายถึงการแตกหักแตกคอกันระหว่าง relationship ทั้งหลายด้วยนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนกัมมะกับเรือนปัตตนิซึ่งมาเป็นประในเรือนตัวตนโอเคปัตตนิมันสู้เราไม่ได้ก็ถือว่าโอเคดีมากแปลว่าคู่ครองก็จะเอาอกเอาใจดี เรื่องของ คู่กรณีก็ต้องยอมสุดท้ายก็ต้องยอมเราอยู่ดีนะครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็เสียงแข็งไว้ก่อนเลยว่าเราถูกนะครับทำให้ถูกต้องไว้แล้วเราจะชนะอีกอย่างหนึ่งมาจากเรือนกรรมะคือการกระทำคุณควบคุมทุกอย่างได้ไม่ต้องกลัวจนเกินเหตุนะครับยังไงก็ดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในเรือนตำแหน่งประเล็งกันอ๋อโอเคมันเป็นประเล็งกันเนาะแต่ว่าคู่มาอยู่ในเรือนโอเคโอเคอย่างนี้ขอโทษทีลืมไปว่ามันเป็นประเล็งกัน มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ มันไม่มีใครชนะใครหรอกมันหมายความว่าต่างคนต่างต้องยอมกันแปลว่าโอเคเป็นอารมณ์อร่วยนะครับอารมณ์อร่วยอย่าแข็งเกินไปให้ต่างคนต่างเขาเรียกอะไร ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ค่อยพูดค่อยจากัน เดี๋ยวมันก็จบนะครับต่างคนต่างแยกย้ายกันก็จบนะครับประมาณนี้แล้วกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ